สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม K.z.z. TV ครับวันนี้ผมจะมารีวิว mod หนึ่งที่มาจากไอรูปิกแอคเนี่ยครับ เขาเรียกว่าอะไรนะผมลืมไปละ เป็น mod ที่เจ๋งมากนะครับผมเห็นแล้วผมโคตรชอบ เป็น mod ที่โคตรเท่ โอเค เพราะไงมันก็ไม่ค่อยมีอะไรทำอยู่แล้ว เพราะไง channel เรามันก็ channel ไร้สาระ น่าตั้งชื่อว่า channel เอ้ยน่าจะตั้งชื่อแนวว่าไร้สาระแชไร้สาระทีวี ดูดิมันมีสาระบ้างไหม แล้วก็จะมาดูแบ็กแมนเนี่ย แบ็กแมนก็จะวิ่งเร็วอุ้ย แบ็กแมนก็จะเป็นวิ่งเร็วนะครับ เร็วสัตว์ไปเร็วสัตว์ โอ้สี่ มาดูตัวต่อไปกันนะครับว่าเป็นอะไร ซุปเปอร์มวยหัวแคนนะครับ เขาเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ที่ผมไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่แต่ก็เรียกว่าเท่นะครับ หน้าไม่มีพละกำลังเยอะนะ โอเคไม่รู้ครับไปตัวต่อไปเลยอะ ไปครับ โอเคต่อไปก็เป็น The Flash นะครับ ก็เป็นหนึ่งในซุปเปอร์ฮีโร่ที่ผมชอบเช่นกันนะครับ ถึงแม้หน้าตาพี่แกจะกวนตีนไปหน่อยก็ตามเถอะเอาทำไมกูกดออกตลอดเลยวะเนี่ย โอเคครับ The Flash เราก็รู้ความสามารถของพี่แกแล้วครับเขาคือคนที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกครับ speed โอ้โห เขาเป็นชายที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกจริงๆนะครับเนี่ยโอ้โห ขนาดหมานี่ยังต้องเลียตูดเขาเลยนะครับเนี่ยก็กูมองไม่เห็น มันคืออะไร อ๋อลดความเร็วลงนะครับ อ๋อ slow ครับทำให้สิ่งอย่างช้าลงครับ อาจจะสงสัยว่ายังไงอ่ะเนี่ยดูฮะ มันขยับช้ามากครับแต่เราจะเร็วมากเลยครับ โอเคมาไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ โอ้ยเป็นอะไรกับตาวเนี่ยเจ็บตาจังอันนี้ทอวะ ผมก็ไม่รู้เรื่องซูเปอร์ฮีโร่มากเท่าไหร่ครับ ใครอ่ะ ใครอ่ะ ไม่รู้จักซูเปอร์ฮีโร่ไหนเนี่ย The Blue Sparkan Meter I know your name อันนี้ใครนะผมลืมละ เขาชื่อ อุ้ย ไหนดูดิ เขาเป็นตัวอะไร ผมก็ไม่รู้ชื่อซูเปอร์ฮีโร่ทุกคนละครับรู้เป็นบางตัว เช่น ทอกระดอเนี่ยเนี่ยรู้ดีเลยทุย เปียไปตัวต่อไปกันเลยอันนี้ อะไรไอรอนแมนเหรอ ใช่ว่าผมจะดูซูเปอร์ฮีโร่ทุกคน อะไรอันนี้ใครไม่รู้จัก ซูเปอร์ฮีโร่คนไหนไม่เคยเห็นเลย แต่ก็เป็น mod ที่สนุกดีนะ เดี๋ยวกูข้าม แค่เสื้อผ้าเปลี่ยน อันนี้เป็นเพื่อน The Flash ปะ ไม่ The Flash จะรู้สึกว่า The Flash จะดีกว่าสามารถทำสิ่งอย่าง slow ได้ครับ PAU นี่ใคร เอาตรงนะครับผมแทบจะไม่รู้เรื่องซูเปอร์ฮีโร่สักเท่าไหร่เลย อันนี้นินจาเต่าปะเนี่ย อันนี้ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้จริงๆนึกไม่ออกตัวอะไร ถ้าเกิดใครรู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนก็บอกมาหน่อยครับไม่รู้ เอ้านะผมชอบกดออก โอเคแล้วคนนี้ใคร เดี๋ยวใส่ถูกก็เหอะ เขาเป็นใครอะ เฮ้ยผมนี่งงเลย ไม่รู้ว่า ไปคนต่อไปเลยครับ นี่ไม่ใช่ นี่ นี่ แล้วก็นี่ อันนี้ใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่น่าจะเป็นเพื่อนกับ The Flash รู้สึกว่าน่าจะเป็น The Flash เหมือนกันนะครับดูดิ เหมือน The Flash มากเลย คือมี buff ความเร็วขึ้นมา ผมก็เลยคิดเป็น The Flash นี่นะกัปตันอเมริกานี่รู้ดีครับ เพราะว่าเป็น จะว่าไงเนี่ย คนที่มีพละกำลังมหาศาลเช่นกันนะครับ แล้วเกิดใช้คู่กับอาวุธของเขานี่จะเป็นยังไงเรามาดูกัน จะผิดนี่อาวุธเขา ไอ้ทำไมถึงวิ่งขึ้นเนาะ พอเหอะ เดี๋ยวคอยไปทดสอบอาวุธที่หลังนะครับ เราไม่ต้องสนอะไรมาก เดี๋ยวไอ้นี่แม่งไม่ทัน คือมันมีเยอะมากอะแล้วโปรแกรมผมอัดได้นิดเดียวก็ต้องขออภัยเรื่องนี้ด้วยนะครับ เผื่อสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับว่าโปรแกรมอัดได้เท่าไหร่ โปรแกรมผมอัดได้แค่ 13 นาที เอ้ย 15 นาทีครึ่งนะครับ โอเค ไปคนต่อไปกันเลยเร็วๆหน่อยนะครับ อยู่ไหนเนี่ย The Hulk ครับ อ๋อ เรารู้ความสามารถของ The Hulk ดีนะครับ เฮ้ยลืมไปกู โอ้ I am the Hulk เออโอ้พอพอพอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ตรงนี้แม่งมีลาวา โอ้โห โอ้โห I am the Hulk จริงๆเนี่ยครับ พอพอ โอเคครับ ไปต่อเลย The Hulk แล้วก็ใครก็ไม่รู้นะครับ Ant-Man หรือเปล่า อาจจะเห็นว่าผมข้าม Iron Man มาครับ ก็ทุกคนก็น่าจะรู้ความสามารถของ Iron Man แล้วคือ บินได้ครับ เป็นเรื่องธรรมดา อันนี้น่าจะ Ant-Man นะครับ อ๋อ ย่อขนาดตัวใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม โอ้ย โอเคไม่ทันก็ตรงนี้แหละ เอาเรื่องไม่ลงอีกกู ใช่ด้วยครับ ตัวอย่างเล็กครับ โอ้โห I am เป็น Ant-Man นะครับเนี่ย โอ้โห เร็วสัตว์ โอเค กลับไปร่างเท่าเดิมครับ Ant-Man Ant-Man แล้วก็ โอ้โห ตอนนี้แม่งดีว่ะ เอ้า อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วกู ไปหมดละ อันนี้ใครเนี่ย ไม่รู้จัก ไม่รู้นะครับว่าเขาเป็นใคร เออ ก็ขออภัยนะครับ ผมไม่รู้จักซูเปอร์ฮีโร่เกือบทุกตัวเลยครับ นี่อันนี้เราคุ้นเคยอย่างดีนะครับ I am a Spider-Man ลองใช้คู่กับอาวุธของเขาดู นี่ปะ ไม่รู้ กดผิดละ อ๋อ นี่เป็นการยิงใหญ่ครับ อ๋อ นี่ อ๋อ นี่ยิงกระสุนใหญ่ครับ อ๋อ warp warp เว้ย warp ใช่ warp ครับ อันนี้ก็ยิงก้อนใหญ่ครับ โอเค ผมชอบสไปเดอร์แมนอยู่อย่างนึงครับก็คือแม่ง ผมชอบอุปกรณ์มันดีแม่งเท่ อันนี้มูวลีนนะครับ เออ แล้วก็รู้จักเขากันดีนะครับ ก็คือ วันนี้มีพลัง healing factor แปลกมากเลยครับ ก็คือ ยังไงเหรอ คือ พลัง healing factor เขาอะจะเร็วหรือจะช้าก็ไม่รู้นะครับ อ๋อต่อไปเดดพูลครับอาทางเราขอข้ามเดดพูลครับเพราะเดดพูลก็เหมือนกับมูลีนนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดผมข้ามตัวไหน อ่ะอันนี้ใครเนี่ย อะไร เอ้ยเครื่องค้าง เดี๋ยวขอออกก่อน นี่คือเครื่องกูลองแล้วไม่ไหวเชียวเหรอ ชิบหาย แฮงปะเนี่ย โอ้ คงไม่ error นะ อันนี้ก็ทุกคนอาจจะรู้ทุกคนอาจ คนส่วนใหญ่ที่รู้จักเกมแฟนก็จะรู้ครับว่านี่คืออะไร แต่คนที่รู้จักผมจะบอกให้มันชื่อ มันคือ Nightmare มันเป็นพี่ของ Dream Sand ครับ แล้วมันสดแล้วมัน ทำไมเถอะ คันว่ะ โอ้ยแม่งเอ้ยมึงก็รู้อยู่โปรแกรมกวนได้น้อยๆแล้วเวลาคลิปลงทีหนึ่งแม่งใช้เวลาเป็นปี เวอร์เวอร์แล้วกู map ตั้งชื่อ map ว่า Error ก็ผมเกิดเดือนกันยาวันที่20 Error ก็เกิดกันยา20กูกะแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงขอตัดช่วงที่ เราเข้าไปโปรแกรมนั้นเสร็จแล้วนะครับ โอเคมาต่อกันเมื่อเข้าเสร็จแล้วฮะเราจะข้ามไปชุดนั้นไปนะฮะก็คือเราข้ามหมดทุกชุดแล้วใช่ไหม เราใส่หมดทุกชุดแล้วใช่ไหมเดดพูลก็เหมือนกับมูวารีนนะครับ เฮ้ยไอรอนแมนไอ้ถ้างั้นเราลองไอรอนแมนให้ท่านผู้ชมดูหน่อยดีกว่า เดี๋ยวมันใช้เวลาโหลดโอเค เด็ด เจ๊เจ๋งเจ๋ง คือตาไม่ค่อยจะดี ไอรอนแมนนะ อะไรอ๋อระเบิด โอเค แล้วก็จะมีอันน่าจะเพิ่มความสามารถอีก ก็ความสามารถเหมือนเดิมครับ แต่ถ้าเกิดจะไม่ผิดหุ่นตัวแรกของมันอันนี้นี่ นี่ใช่ไหมอันแรกของมันอ่ะอันแรกของมันอ่ะผมจำได้อยู่ ตัวแรกมันก็จะถึกอย่างเดียวครับไม่มีความเร็วครับ โอ้ยเร็วว่ะเอ้ยเร็ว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  อย่างเร็วอ่ะอ๋อแต่พอกระโดดแล้วจะช้าครับ ทำอะไรได้ไม่รู้ครับ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมครับ ขอบคุณครับ